จะเห็นได้ว่าช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาเทศกาลปีใหม่แล้วก็ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย
ค่ะ
บรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่ก็เริ่มจะคึกคักนะคะผู้ประกอบการตอนนี้ยิ้ม
อืม มัน
ถึงหูเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวนี่มาเยอะมากหลังจากเปิดประเทศก็มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยก็เดินทางเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวมักเที่ยวหาดใหญ่ก็เที่ยวแบบไม่กังวลค่ะเพราะว่ามั่นใจในมาตรการควบคุมโรคโควิดในไทยนะคะด้านเภสัชกรก็บอกว่าพร้อมที่จะให้บริการทางด้านยาแล้วก็สุขภาพให้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
อืม
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ยานท่องเที่ยวตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบริเวณนาลีการ์เด้นหาดใหญ่นะคะก็พบว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาช่วงเที่ยงออกมาจับจ่ายซื้อของฝากแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยทยอยเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเพื่อจะเดินทางรอบประเทศหลังจากท่องเที่ยวในไทยแล้วก็ในจังหวัดสงขลามาหลายวันตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่โดยหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายค่ะภาคเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่เนี่ยลบมาฟื้นตัวอีกครั้งแล้วก็กำลังฟื้นตัวขึ้นดีเรื่อยๆนะคะจากการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียซึ่งเดินทางมาท่องเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวบอกว่าหลังจากจังหวัดสงขลาเปิดให้เข้ามาท่องเที่ยวได้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆก็เข้ามาเที่ยวนะแล้วก็เข้ามาพักผ่อนในอำเภอหาดใหญ่เป็นประจำครั้งนี้เดินทางมาเที่ยวเป็นเวลาหกวันค่ะ
อืม อืม
โดยได้ท่องเที่ยวที่กรุงเทพพัทยาแล้วก็ลงมาที่หาดใหญ่
ค่ะ
พร้อมกับบอกว่าไม่ได้กังวลเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยเลยนะคะเพราะว่าต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วแล้วก็การบริหารจัดการสถานการณ์โควิดในไทยก็ค่อนข้างจะดีถ้าเกิดเทียบกับประเทศอื่นสามารถทำให้การท่องเที่ยวนั้นลบมาฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็ฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีแต่ถึงแม้จะไม่กังวลแต่ก็ยังคงระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอนั่นเองค่ะ
อืม อืม
Ha, biasa dah. Kalau kita takut sangat pun tak boleh nak bergerak ke mana. Yang benda tu dah jadi kebiasaan. Cuma kita sendiri yang perlu berhati-hati.
ด้านนักท่องเที่ยวกลุ่มวัยรุ่นชาวมาเลเซียค่ะก็เดินทางมาจากกัวลาลัมเปอร์ก็บอกว่าเดินทางมาท่องเที่ยวในหาดใหญ่สามวันสองคืนนะคะโดยการเดินทางมาหนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขเพราะว่าชอบสถานที่ท่องเที่ยวอาหารสินค้าของฝากแล้วก็ผู้คนที่ใจดีส่วนเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะไม่ได้มีความกังวลหรือว่ากลัวเลยเพราะว่าปกติเนี่ยจะพกแมสและก็สเปรย์แอลกอฮอล์อยู่ตลอดนะคะแล้วก็หากว่ามีอาการป่วยก็จะใช้บริการร้านยาซึ่งเภสัชกรร้านยาในหาดใหญ่เนี่ยก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีนะคะอีกทั้งมองว่าการบริหารจัดการโควิด สิบเก้า ที่นี่เนี่ยดีมากเห็นจากคนไทยส่วนใหญ่ยังคงสวมใส่แมสแล้วก็มีการป้องกันตัวเองอยู่เสมอไม่ได้ละเลยค่ะ
sembilan belas. So far okey lah. Dia pun ajar kita untuk pakai mask, untuk jarak, penjarakan sosial.
Ah, uh, ramai I tengok, I datang sini ramai yang pakai mask juga, yang safety first lah I tengok.
Ha. Hmm. Bila you nampak orang ramai, you macam avoid sikit, jauhkan sikit.
Menjauhkan sikit lah.
Ha.
ด้านร้านค้ายาในอำเภอหาดใหญ่นะคะก็บอกว่าจากการได้ให้บริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในเมืองหาดใหญ่ก็พบว่านักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายค่ะไม่ได้กังวลเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า มากนักมีบางส่วนได้เข้ามาหาเสริมแมสแล้วก็เทตรวจ
อืม
เอ ที เค เพื่อติดตัวไว้ใช้เวลาจำเป็นนะคะพร้อมกับบอกว่าในฐานะเจ้าบ้านค่ะก็พร้อมจะให้บริการด้านสุขภาพให้กับนักท่องเที่ยวให้เกิดความประทับใจเพื่อสร้างความมั่นใจให้ลอบมาท่องเที่ยวในหาดใหญ่ในโอกาสต่อไปค่ะ
เที่ยวเขาไม่มีความกังวลนะคะ รู้สึกเขาจะมีความมั่นใจที่จะมาท่องเที่ยว ขายดีก็คือจะเป็นแมสแล้วก็ยาลดไข้เหมือนซื้อเตรียมไว้อะค่ะฟ้าทะลายโจรก็ขายดีค่ะ คือยาไทยนี่คือมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ในต่างประเทศทั้งคนไทยก็คือคนไทยในต่างประเทศก็คือทานอยู่แล้วเขาอาจจะบอกต่อๆกันว่าฟ้าทะลายโจรเนี้ยดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของยาแมสเรามีเตรียมพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ ในร้านยาค่ะ